คลิปนี้เดี๋ยวพามายกเลิก ในการปรับ Overclock การ์ดจอ ซี พี ยู ด้วย MSI Afterburner สำหรับใครที่ปรับแล้ว ปรับไปแบบนี้ กด Apply นะครับ การ์ดจอก็วิ่งขึ้นใช่ไหม แบบนี้ Apply วิ่งขึ้น แล้วอยากจะให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิม ทำยังไง ก็คือทำอย่างนี้ครับ มี สอง วิธีนะ วิธีที่ หนึ่ง จากที่เราปรับอะไรแล้วเรา Apply เสร็จแล้วนะครับ อยากจะให้กลับไปเป็นค่าเริ่มต้นเลย ก็คือกดตรงนี้ครับ Reset อ่า ปุ่มนี้คือปุ่ม Reset แบบนี้นะครับ ปุ่ม Reset นะ แต่ถ้าเราต้องการตั้งแล้ว Save กด Apply แล้ว Save ปุ่ม Save นี้เอาไว้เรียกสล็อต มันมีอยู่ ห้า Save นะครับ กระพริบอยู่นี้ก็คือ save ที่หนึ่งอ่า เราเรียกเป็น save ที่หนึ่งแล้ว สองศูนย์สาม จำนะครับ อันนี้ผมจะเอาสัก หนึ่งศูนย์หก อ่ะ save save ที่ สอง ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์หก ของ save ที่ สอง กด apply อันนี้คือคือ apply นะครับ คือนำไปใช้ อ่า สมมุติว่าถ้าเราเรียก save ที่ หนึ่ง ก็จะกลายเป็นค่าที่เราเซตไว้ สองศูนย์สาม save ที่ save ที่ สอง อ๋อ เราต้องกด apply ก่อนฮะ save ที่ สอง ก็จะเป็นค่าที่เราเซตไว้นะครับผม อ่า ฉะนั้นถ้าเราต้องการยกเลิกทั้งหมดเลย กลับไปเป็นค่าเริ่มต้นของโรงงานการ์ดจอ ก็กดปุ่มคำว่าปุ่ม reset ตรงนี้ปุ๊บ ทุกอย่างจะกลับไปเป็นศูนย์ครับ กลับไปเป็นศูนย์แล้วก็เลิกใช้งานนะครับผม กด save ก็ได้ จะเอาเป็นค่าที่ค่าที่ ห้า ก็ได้นะ เอาค่าเริ่มต้นนะครับผม ก็อยู่ที่อยู่ที่ว่าเราต้องการเรียกค่าไหนนะครับ นี่แล้วก็ถ้าเราไม่ต้องการใช้ Afterburner แล้ว เราก็ทำการถอนติดตั้งไปเลยก็ได้ครับ ไปที่ Control Panel Uninstall a program ไปที่ MSI Afterburner คลิกที่ Uninstall คลิก Uninstall อีกทีหนึ่งกด yes ตัวโปรแกรมก็จะทำการลบนะครับ <coughs> เฮ้ย กด close ไปการออกครับ เป็นการเสร็จสิ้นการถอนการติดตั้ง MSI Afterburner นะครับ